สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินตลาดกันนะคะ ในช่วงวันฝนตกค่ะ วันหนึ่งก็มีหลายฤดูนะคะ ในเกาหลีรู้สึกว่า อากาศร้อนแล้วก็ฝนตกแล้วก็มาหนาวก็ทำให้ร่างกายปรับตัวแทบไม่ทันนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ก็จะทำให้ไม่สบายได้นะคะ ก่อนกลับบ้านก็แวะตลาดหน่อยนะคะ ไปหาซื้อของกินไปฝากคนทางบ้านค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านบาร์บีคิวนะคะ เพิ่งมาเปิดใหม่คนก็กำลังทยอยมาเรียงแถวซื้อยาวเลยนะคะ ใครบอกว่าคนเกาหลีทานแต่ผักไม่เป็นความจริงเลยค่ะ เวลาเขาทานนะคะ ไก่นี่เขาจะทานเป็นตัวไปเลยนะคะ คนละตัวไปเลยเวลาไปต้ม หรือเนื้อก็ทานแบบเนื้ออย่างเดียวนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราเอาเนื้อก็เอาไปอ่อมไปแกงใส่ผัก แต่เขาไม่ใช่เขาจะเวลาต้มก็ต้มแต่เนื้ออย่างเดียวนะคะ ไม่มีผักปนเลยค่ะ วันนี้เราแวะมาดูต้นอินซัมแล้วก็โทราจีนะคะ ไปฝากแม่ย่าค่ะ แม่ย่าไม่สบายเป็นหวัดนะคะ เป็นไอ ก็เลยเอาโทราจีไปทำอาหารเพื่อบรรเทาอาการไอได้นะคะ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่เป็นอาหารค่ะ ส่วนต้นอินซัมนี้ก็นอกจากจะสกัดเป็นโสมแล้วเขายังเอามาทานแบบสดๆ เอามาต้มใส่ไก่ก็ดับกลิ่นคาวได้นะคะ แล้วก็ คนเกาหลีนิยมทานเพื่อบำรุงร่างกายค่ะ เมื่อทานสดๆรสชาติก็จะออกขมเฝื่อนนะคะ พืชสมุนไพรในเกาหลีนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะมากนะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงเขาเรียกซันซัมค่ะ ซึ่งจะมีเกิดเองตามธรรมชาติในภูเขาลึกนะคะ ถ้าเขามีอายุเกิด ยี่สิบสามสิบ ปีนี้ราคาก็รากหนึ่งก็เป็นแสนนะคะ เขาบอกว่าทานแล้วทำให้อายุยืนนะคะ ร่างกายไม่ป่วยง่ายค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นพวกคนรวยๆนะคะ ที่เขาต้องการอายุยืนเขาก็ซื้อทานกันค่ะ เขา เขาจะมีขายตามร้านค้าที่ขายสมุนไพรนะคะ ส่วนอันที่เราเห็นนี่ก็เป็นพืชที่เขาปลูกเอง แล้วก็สกัดเองนะคะ มันก็ราคาถูกหน่อยค่ะ ต่อไปพาเดินชมร้านค้านะคะ ในเกาหลีเป็นตลาดสดนะคะ เนื้อนี่เขาก็จะใส่ตู้แบบนี้นะคะ เขาจะไม่ห้อยเหมือนบ้านเราค่ะ ใส่แช่เย็นไว้นะคะ ก็จะทำให้อยู่ได้นานนะคะ ตลาดสดนัมมูลหรือตลาดสดเก่าแก่ในเมืองสุวรรณนะคะ ก็เป็นตลาดที่มีมายาวนานมากนะคะ เขาจะขายทั่วๆไปนะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้าอาหารสดอาหารแห้ง ทุกอย่างค่ะ วันนี้ก็มาดูอาหารทะเลอีกแล้ว อันนี้คือปลาปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีพวกผักต่างๆ ผักสดนะคะ ต้องดูให้ดีเวลาซื้อนะคะ เพราะว่าเขามักจะเอาของที่เก็บไว้หลายวันนะคะ เอามาขายหน้าร้านก็ให้ดูให้ดีค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตีนของปลาหมึกยักษ์ที่เขาลวกให้มันสุกแล้วก็มาหั่นทำเป็นแพ็คจำหน่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสดค่ะ ปกติบริเวณทางเข้านี้นะคะ ก็จะมีคนเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นช่วงกลางวันค่ะ แล้วก็มีฝนตกคนก็ยังมาเดินน้อยอยู่นะคะ แปลกนะคะ อยู่ในเกาหลีนี่ไม่มีปลาทูเหมือนบ้านเรา ทั้งๆที่เป็นประเทศที่มีทะเลล้อมรอบนะคะ แต่ไม่มีปลาทูค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นปลาซาบะนะคะ ปลาซาบะนี่ก็คล้ายๆปลาทู แต่ว่ามีเนื้อเยอะมากค่ะ ปลาทะเลส่วนมากแล้วเขาจะนำเข้าจากประเทศจีนนะคะ เพราะว่ามันราคาถูกกว่าที่เป็นของเกาหลีค่ะ ถ้าของเกาหลีนี่จะแพงมากนะคะ มีราคาแพงเป็นสองเท่าตัวเลยค่ะ วันนี้พ่อบ้านอยากทานต้มปลาหมึกก็เลยจะเอาปลาหมึกไปทำคุกค่ะ ปลาหมึกที่มีขายาวๆนะคะ ปลาหมึกมีหลายชนิดค่ะ แต่ชนิดนี้จะอร่อยกว่านะคะ มีหัวกลมๆแล้วก็ขายาวๆ แล้วก็ข้างในหัวมันจะมีสีดำพ่นออกมา อันนั้นคือปลาหมึกค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินตลาดสดยามเที่ยงกันนะคะ ก็ได้ปลาหมึกแล้วก็ต้นอินซัม ต้นทูราจิเอาไปฝากแม่ย่าค่ะ ถ้าเรามาเดินตลาดไม่ชอบคนเยอะให้มาช่วงเที่ยงนะคะ ถ้ามาตอนเย็นนี้จะไม่มีที่เดินเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะ วันนี้ฝนตกอากาศอึมครึมนะคะ ช่วงนี้เดือนสี่ก็จะเห็นดอกซากุระบานนะคะ วันไหนว่างก็จะไปเก็บเอาภาพซากุระมาฝากเพื่อนๆด้วย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ